สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ คือมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องผู้อยากมาก็มา ผู้อยากเมือก็หลายนะครับ อยู่ที่มาทำงานต่างประเทศนะครับ คือคนไทยอยากอยู่บ้านก็อยากกลับมา อยากมาเฮ็ดงานอยู่อิสราเอล แต่ว่าคนอยู่อิสราเอลหรือประเทศอื่นๆนะครับ เกาหลี ญี่ปุ่นหยัง เขาเจ้าก็อยากกลับบ้านนะครับ คือมื้อนี้ได้โอกาสเห็นหลายนะครับ เพราะว่าประเทศอิสราเอลเนี่ย ทาง TIC ทางกรมแรงงานนะครับ เขาจัดส่งกันมาซุเดือนนะครับ คือเอาคนไทยกลับ เขาเอิ้นเหมาลำพิเศษนะครับ คือทางอิสราเอลก็ต้องการคนงานหลาย บัดนี้ทางอันกรมแรงงานเพิ่นก็เลยจัดเที่ยวบินพิเศษ คือเอาคนไทยนี่กลับไป แล้วก็เอาคนไทยที่อยู่บ้านเฮากลับมานะครับ และล่าสุดนี่เร็วๆ นี่เพิ่งรับสมัครไปนะครับ รุ่นที่เท่าใดผมก็จำบ่ได้นะครับ คือคนอยู่บ้านก็อยากมา อยากมาย้อนหยังติ อยู่บ้านเฮาน่ะ มันค่าแรงสูงก็จริงอยู่ แต่ว่าคนหากเป็นหนี้หลายจั่งซี้นะครับ ผมก็บ่รู้เพราะสาเหตุหยัง หลักๆ เฮาคือหนี้เนาะ หาเงินว่ายากบ่ มันก็บ่ยาก แต่ว่าหนี้มันหลาย มันเลยเฮ็ดให้บ่พอใช้นะครับ ไหนสิหนี้ส่วนตัว หนี้สาธารณะนะครับ ที่เห็นเป็นๆ กันอยู่ หนี้ส่วนตัวก็มีหนี้หยัง หนี้ซื้อรถ กู้มาซื้อรถ หนี้สาธารณะก็เฮาซื้อของแพงขึ้นนะครับ คือหนี้สาธารณะนี่เกิดจากการกู้ของรัฐบาลนะครับ รัฐบาลไปกู้หนี้มาจาก IMF หรือจากใดมาเนี่ยครับ อันนี้ผมก็บ่รู้เนาะ มันเลยให้เกิดเป็นหนี้ เขาเอิ้นว่าหนี้สาธารณะครับ อันนี้ทางรัฐบาลก็สิไปคิดกับอันอื่นแทนนะครับ เช่นค่าน้ำค่าไฟค่าหยังจั่งซี้นะครับ ดังนั้นมันก็เลยเฮ็ดให้คนไทยอยู่บ้านนะครับ อยู่ยากนะครับ เพราะว่ารายจ่ายมันหลายกว่ารายรับจั่งซี้นะครับ มันก็เลยต้องมาหางานต่างประเทศเฮ็ดนะครับ เบิ่งว่าประเทศใดเพิ่นสมัครก็พากันอยากมาจั่งซี้นะครับ ผู้อยากมาก็ไปบนวัดนั่นวัดนี่นะครับ ตอนอยากมาเนาะ คือผมอะ ผมก็ไปบน บ่เชิงว่าบนครับ ไปแล้ว พระเพิ่นว่าอย่าบนเถาะว่าซั่น ก็เลยขอไว้นะครับ กลับมาก็สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นจั่งซี้นะครับ ผู้อยากมาก็ มันก็เฮ็ดทุกวิถีทางเนาะ ว่าอยากมาย้อนเป็นหนี้ ย้อนหลายๆ อย่างนะครับ อยากได้บ้าน อยากได้รถจั่งซี้นะครับ ส่วนตัวผมก็ว่าอยากได้บ้านนะครับ เพราะว่าเฮ็ดงานอยู่บ้านน่ะ 10 ปี มีเงินเก็บแค่ 50,000 ผมก็บ่รู้เป็นเพราะหยัง ก็คงสิรายจ่ายหลาย <laughs> ก็เลยเฮ็ดให้ผมต้องมาทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ถามว่าผู้มาแล้ว เมื่อได้มาแล้วก็อยากกลับบัดนี้ครับ มันมาแล้วมันบ่เป็นคือเฮาคิด ก็เตรียมใจมาเกินร้อยนะครับ ตอนมาเนี่ยว่ายอมตาย ว่ามีสงครามยอมตายเนาะ คือหลักๆ คือกลัวสงคราม บัดพอมาแล้ว 8 เดือน 8 เดือนคึดฮอดบ้านนะครับ อยากกลับบ้าน คือเบิดหนี้แล้ว เป็นหนี้อยู่บ่กี่บาทมั้งครับ แต่ว่าบ้านยังบ่แล้ว ก็เลยสู้ สู้มาจนซุมื้อ เซาซุมื้อนี้ก็ยังมีความคิดว่าอยากกลับบ้านนะครับ คือมันบ่คืออันพม่าไปเฮ็ดงานบ้านเฮาเด้ครับ พม่านี่บ้านเฮาส่วนหลายซุมื้อนี้เขาผลักเข้าระบบเบิดนะครับ นายจ้างพาไปตรวจโรค ไปเฮ็ดหยังเทียบเท่าคนไทยแล้วครับ มีสิทธิ์ประกันสังคม อยู่ดีกินดีนะครับ อันนี้เว้าถึงแรงงานต่างด้าวอยู่บ้านเฮาครับ ส่วนหลายซุมื้อนี้คือสบายแล้ว แต่ว่าเฮาคนไทยนะครับ มาประเทศนี้ลำบากครับ ลำบากแน่ คือบ่มีตรวจโรค บ่มีตรวจประจำปี เฮ็ดงานว่าซั่น หลับหูหลับตา อันนี้ถืกหม่องบ่ดีนะครับ หม่องดีมันก็มีอยู่ แต่มันบ่หลายนะครับ นายจ้างดี นายจ้างดูแลดี ที่พักที่อาศัย อันตรวจโรคนี่อาจจะบ่มีนะครับ แต่ว่าถ้ามีก็ดีนะครับ อยากให้มีอยู่ ส่วนหลายเขาเจ้าออกมาเป็นจุด แล้วถ้าคนไทยไปตรวจ นายจ้างใกล้ๆ ก็เอาส่งไปอยู่นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยบ่เคยพ้อนะครับ ข้อเสียของมันนะครับ <coughs> หลายๆ อย่างก็คือต้องการนะครับ มันเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานเนาะ อีกหลายๆ อย่าง ถ้ามีให้ก็ดีนะครับ มันก็สิบ่อยากคิดฮอดบ้านปานใดนะครับ แต่ว่า อู้ หนัก เฮ็ดงานก็จนมืดจนค่ำนะครับ ตื่นแต่เช้า ลุกดึก เฮ็ดงานจนมืดจนค่ำ สินั่งเซาเมื่อยจั่งซี้มันก็บ่ได้เนาะ แล่นใส่งานก็ได้นะครับ ถ้าผู้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าตัวผมเนี่ย ผมว่ามันพอแล้ว มันอิ่มตัวแล้วนะครับ มาได้จะได้ 3 ปีแล้วครับ ก็ถ้าครบ 3 ปีก็สิคิดอ่านอวยแล้วครับ ตั้งใจก็ว่าสิกลับสงกรานต์ปีหน้านะครับ แต่ก็ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ความคิดเนาะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าผมก็ปัจจัยของผมก็อยู่นำครอบครัวพร้อมนะครับ ถ้าเพิ่นพร้อมก็พร้อม ถ้าเพิ่นบ่พร้อมผมก็สิได้ชะลอไปอีกซี้นะครับ เบิ่งก่อน นี่แหละครับ มันเลยเป็นที่มาของว่าผู้อยู่บ้านก็อยากมา ผู้อยู่พี้ก็อยากเมือจั่งซี้นะครับ มันละพอได้มาแล้วก็อยากเมือ ถามว่าได้เงินบ่ มันก็ได้นะครับ แต่ว่าความสุขมันลดน้อยถอยลงไป อยู่นี่มันบ่มีหม่องที่สิไปรีแลกซ์ไปหยังเลยครับ เฮ็ดงานทุกมื้อ เมื่อยทุกมื้อครับ เป็นจั่งซั้นเลยนะครับ